ท่านผู้ชมครับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ในปัจจุบันนี้จำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องมีการบริหารด้วยทฤษฎีบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะเป็นทฤษฎีที่เรานำใช้ในทั่วโลกนะครับ การที่เราได้เห็นรูปแบบของการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์หรือการพัฒนาทุนมนุษย์ในปัจจุบัน จะมีเรื่องของโควิด สิบเก้า มีเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ ตลอดจนเรื่องของการบูรณาการให้เกิดการรับรู้กันมากที่สุดนะครับ ว่าการบริหารงานในยุคปัจจุบันนั้นจะต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนและก็ประยุกต์แล้วสำคัญยิ่งคือการเสริมสร้างประโยชน์ที่จะก่อเกิดให้กับองค์การอย่างยั่งยืนตลอดไปนะครับ ช่วงนี้เองเป็นช่วงที่หลาย ๆ องค์การนั้นมีผลกระทบ มากมายในเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบไปในระยะเวลาที่และเป็นมุมกว้างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อรูปแบบของการบริหารจัดการในปัจจุบันนี้ผลิตผลหรือแม้แต่เรื่องของการตลาดตลอดจนเรื่องของการบริหารจัดการด้านคุณภาพสำคัญและหนีไม่พ้นก็คือเรื่องของการบริหารงานเอ่อบุคลากรหรือบุคคลยุคใหม่นี่นะครับจำเป็นจะต้องมีการเอ่อสร้างความตระหนักรับรู้สำคัญยิ่งคือทำอย่างไร เราจะปักหมุดทางความคิดให้เยาวชนของไทยเรา หรือว่าบุคลากรในองค์การ สามารถจะรู้ว่าขณะนี้เององค์การนั้นอยู่ในสถานการณ์อะไรอย่างไรบ้าง แล้วตัวตนของบุคลากรเหล่านั้นจะต้องเพิ่มศักยภาพให้กับองค์การอย่างไร ตอนนี้จะเห็นนะครับว่าหลายองค์การนั้นมีผลกระทบเรื่องของการบริหารจัดการเอ่อรูปแบบการจ้างงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อต่อสัญญาจ้างเป็นช่วงๆหรือแม้แต่เรื่องของการเอ่อเลิกลดปลดย้าย หรือแม้แต่เรื่องของการปรับปรุงในแง่บุคลากรควรจะต้องมีคุณภาพอย่างไร ให้เหมาะสมกับยุคปัจจุบันนี้ เพราะการตลาดในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะเกิดผลกระทบอย่างวงกว้างมากมายมโหฬารนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจด้านของการท่องเที่ยวหรือโรงแรม ท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่นักบริหารงานทรัพยากรบุคคลในปัจจุบันจะต้องเอ่อเสริมสร้างให้เกิดทักษะต่างๆ ให้เกิดการเรียนรู้และใช้ทฤษฎีบางส่วน มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์การให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ดรภูชิตจะพยายามไปแบ่งปันความรู้เกี่ยวพันกับเรื่องของการบริหารงานยุคใหม่นะครับว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างไร ช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ